พระยาอัครมหาเสนาบดี
วันเลยครับ เสียแล้วเสียแล้วอันนี้ก็เป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของพระราชมนูหรือทหารเอกพระนเรศวร พระราชมนูนี่เดิมชื่อว่าเพชรเป็นลูกพ่อครูดาบรอย เป็นครูดาบแขวงเมือง วิเศษชัยชาญนะ หลังจากที่เสร็จศึกแล้วบริเวณที่อยู่เนี่ยเป็นบริเวณเขาเรียกว่าทุ่งบางแก้ว เป็นสมรภูมิรบการรบระหว่างไทยกับพม่า เป็นบริเวณหน้าเมืองศรีอยุธยา การรบครั้งนี้พ.ศ. 2128 พระเจ้าเชียงใหม่เป็นแม่ทัพหน้าพม่าคุมทหารมาเป็นแสน ของเรานี่ก็พระราชมนูก็เป็นแม่ทัพ ของพระนเรศวร คุมกองกำลัง 10,000 นายจากป่าโมกมาเนี่ยเดินทางผ่านทุ่ง หนองเจ็ดเส้นหนองละหารจีน ก็มาใช้บริเวณทำเลของวัดช้างเนี่ยซึ่งมีด้านนี้ไปประมาณ 1,000 เมตรเนี่ย ก็เป็นคลองบางแก้ว ส่วนทางด้านซ้ายมือตะวันตกนี้จะเป็นลำน้ำบางคำทองเลาะริมน้ำมา ก็มาใช้วิธีวิทยาการรบแบบกองโจร ครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยเขาเรียกว่าที่ทุ่งบางแก้ว การทุ่งบางแก้วเนี่ยทั้งหมดคือเหนือด้านเหนือของหน้าหลังเนี่ยจะกระจายกันมาในกองกำลังของเรานงก็มีของ วัดต้นสนเดิมเขาเรียกว่าวัดต้นทอง พระนเรศวรก็ให้ ทหารมาบอกพระราชมนูว่าให้ถอย แต่ว่าไล่กระหนาบตัวพระนเรศวรนั้น คุมกองทัพฝ่ายตะวันตกได้ เคลื่อนทัพข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วว่าฝ่าจิกปากกระทุ่งข้ามมาได้ นางเล่วปัจจุบันเทวิยาลัย ที่พิตู หนีมาทางวัดลีเขาเรียกว่าลีไทย มันปี 2128 ตึกแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้คนล้มตายกันมากวัด อะไรที่ว่ารุ่นละ20 10 ตัวตาย นี่แล้ว ปีเนี่ยเป็นผู้แหวงตาท่านเห็นว่า ไอ้วัดท่านนี่เยอะนะมี เราก็ได้ชนะบ้างเกือบตายบ้างเพราะว่าติดตามพระนเรศวรไม่ทัน ไม่ทัน ที่รู้ตัดหัวพยาแรกเนี่ยละแวกเรื่อง พระมหาเสนาบดีแต่พระกลาโหม พระมหาเสนาบดี ในครั้งเป็นแม่ทัพเก่าน้อยใจว่าทหารมาทหารหนุ่มมาที่หลังข้ามหน้าข้ามตา เป็นเลย ทั้งที่ชอบกันหมดเลยที่พระนเรศวรจะกล่าวถึงกล่าวขวัญสนิทสนมมากจริงมีสิทธิ์แบบนี้ใช่ ตอนนี้ที่ลำปางว่า มันตอนไม่รู้เรื่องเลย มาก็คนเลยเจอ แต่เป็นคนบ้านนี้แหละตาทวดยายทวดบูรณะวัดนี่อยู่ไปแล้ว
ไปฝึกไปแล้วใช่ไหมครับ
ก่อนตอนที่สอนอยู่เจ็ดมูล5 ปี แต่ไปบวชอยู่วัดสมภารอยู่ 8 ปีแล้วฝึกแล้ว
ไม่หลุดแล้ว
ที่มันก็ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาพ่อก็ว่าจะมาเยี่ยมบ้านอยู่ผมสวดานมี แต่ผม
เดียวกับพระมเหสวนนี่เหรอ
พระนเรศวร
พระนเรศวรไม่มีทหารเอกพระนเรศวร
รอนิมิตแป๊บ โบราณปะใบเสมาคู่
ท่อนี้ป่ะ สี่หุ่นนั่นแหละ ยืมขาผม พอได้มีข้อต่ออยู่